มาถึงก็นี่นะครับ เริ่มหิวกันแล้วแม่ครัวยิ้ม
ข้าวมันไก่
ได้อยากกินนี่ข้าวมันไก่ครับ คุณเจครับคนขับรถของเรา เด็กขับรถของเราเนี่ยวันนี้เช่ามา1 วัน เช่าไปกลับนะ
เฮ้ย
แล้วมืดไม่ขับนะ
ดีแล้วที่เราอันนี้มา
มืดขับยากจริงนะเจ ตาพี่ไม่ค่อยดี นี่เลยพามาดูน้ำกันถึงแล้ว เต็ม
แต่เขาก็จะมีค่า
นี่นะมันจะเป็นสวนแบบเป็นซุ้ม ริมน้ำ คนเยอะมากต้องมาแต่เช้านะครับผมแนะนำให้มาแต่เช้าเลย เอาอิ่มกันยัง
อะไรอิ่มเสร็จยัง
โอ้แล้ว
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
วัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นแล้วคนแก่มาทำไมเนี่ย
มานั่งเฝ้าของ
ฮะมาเฝ้าของ
นั่งเฝ้าหม้อข้าว
เฝ้าหม้อข้าวฮะ
นั่งเฝ้าข้าวมัน
กูจะนั่งอย่างนี้แหละ
ตายละ
นั่งเฝ้าข้าวมันไก่ของ
มีข้าวมันไก่นะครับมาหม้อหนึ่ง
กินไม่ได้สองกะละมัง
อยากจะลงทานอ่ะ
อะไรนะ
ลงทาน
ลงทาน
ไก่ด้วย ก็อาบน้ำนี่อาบนี้ไปเลยก็เปลี่ยนชุดไปเลย สบู่อาบนี้ไปเลย
มันเป็นน้ำตกไม่เป็นไรน้ำ
พร้อมยังอ่ะ
มายาสระผมมา
พร้อมยังเองอ่ะพร้อมยัง ไม่ต้องใส่ห่วงหรอกว่าเนี่ยก็ลอยน้ำมันพัดไม่พัดไม่ไปหรอก ฮัลโหล
แล้วก็โดนย้ายไปนู่นเลย
เฮ้ยมาถ่ายอะไรตอนกินหิวอยู่เนี่ย
นั่งเรือนะ
กูรักเขานุ่งหนิ่งกันกินข้าว
ได้นั่ง
หิวอยู่ไหนแม่
เรือน้ำ
โน่เขาล่องแพกัน ล่องแพด้วย
ประกาศนะคะท่านเจ้าของหมายเลขทะเบียนรถ2570ชลบุรีช่วยขยับรถด้วยค่ะ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน2570ชลบุรีช่วยขยับรถด่วนตอนนี้ด้วยค่ะ ประกาศนะคะท่านเจ้าของหมายเลขทะเบียนรถ3782กรุงเทพ 3782 กรุงเทพช่วยขยับรถด่วนตอนนี้ด้วยค่ะ
ไปไป ลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวนะเปิ้ลลงไปก่อน เขานั่งเฝ้าตรงสุดท้ายไง
ต้นเนี้ยต้นไผ่ เนี่ยตอน
ไม่ผูกตัวนู้นดิ
ก็เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่แรง
โน้นต้องผูกต้นนี้ดิห่วงอ่ะ รอเค้กรอด้วยรอนะเปิ้ลเดี๋ยวเลขนะ
สามนาที
ว้า แต่เบียร์ผูกให้อยู่นะเว้ย โน่นผูกเสาอยู่โน่น เอาไปเปลี่ยนมา
พี่บิว เย็นทีเดียวนะ
นี่นะชุดเล่นน้ำ
เออเนี่ยคุณเล่นน้ำพูดเหรอ
นะอย่าลงไปลึกอย่าลงไปลึก เปิ้ลไปดูนู่นเปิ้ล น้ำไหลไปตามน้ำไหลไปตามน้ำนะ
เย็นจังเลย ไอ้บ้านอย่าไปตรงนู้นมันไกล แรงเนี่ยเค้กอยู่แถวนี้
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม เออไอ้เค้กเราจะไปก่อนใครอ่ะ โอ้น้ำแรงมาก เบียร์ลอยไปโน่นเนี่ย ลอยนี่
ไปไหนได้เชือกเชือก
เอา ไปดิเบียร์ของเล็กไหมหน่อยของเล็กสีชมพูเดินหน่อย ทำไมเย็นไหมครับ เค้กเย็นไหมเค้กไม่ต้องขึ้นมาลุงโกไปเอาแล้ว ลอยมาแล้วนน ลอย ลอยมาก็จะมีคนรอเก็บอยู่ เอาเบียร์ถอดแล้ว
น้ำมันแรง
อ๋อเป็นห่วงเป็นห่วง อืม ไม่แค่นั้นแหละกระเป๋าได้แค่นั้น อ้าวเค้ก
เอาโดนลุงโอโยนให้แล้ว
น้ำแรงจริง
น้ำแรงจริงน้ำแรงจริง
น้ำแรงมากกว่านี้
แรงครับ
น้ำ
เดินสวนไม่ไหวเลยอ่ะ
น้ำแรงดีกว่าน้ำไม่มีเล่นอยู่บนใครอ่ะ
คนเยอะมาก บ๊ายบายบ๊ายบายเล่นน้ำก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม
มึงใส่เพื่อให้มึงลอยไอ้สัตว์ลอยไปแล้วใครจะจับ